ในเรื่องขอบคุณพี่เอ๋ด้วยค่ะที่เข้าใจในจุดที่เจนนี่เป็นอยู่อะนะคะ แล้วก็ ต้องขอโทษนะคะที่ก่อนหน้านี้เจนนี่ไม่ได้บอกความจริงกับทุกๆคน เพราะว่า
ก็อันนี้ต้องขอเรียนนะครับว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย ผมเป็นคนขอร้องนะครับเจนนี่นะครับว่า อย่าพึ่งนะครับเพราะในเมื่อผมเนี่ยต้องเคลียร์หลายๆหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมต้อง คุยกับคุณตู่น้องเพลงนะครับแล้วก็คุณแม่ นะครับสุดท้ายก็คือคนที่ผมรักและเคารพที่สุดก็คือคุณวัฒนาสวัสดิ์เอกนะครับก็พาเจนนี่ไปนะครับกราบท่าน
ตกลงว่าจะใช้ชีวิตด้วยกันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
วันนี้พี่จดทะเบียนแล้วนะ
ไม่ที่คุยกันพูดคุยกันว่าจะเราจะแบบจดทะเบียนกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ต้องขอเรียนนะครับว่าผมคุยมาเป็นลำดับอยู่แล้วแล้วก็ มีการวางแผนชีวิตนะครับแล้วก็วันนี้ที่ จดทะเบียนเนี่ยก็เป็นพื้นฐานนะครับเป็นพื้นฐาน ที่แสดงถึงว่าผมเองนั้นมีความรักกับคุณเจนนี่จริงๆจริงๆแล้วเนี่ย ผมเองนั้น ไม่ได้กะว่าจะจด วันนี้นะครับผมขอเรียนตรงๆนะครับแต่เนื่องด้วยนะครับผมอยากจะคุณเจนนี่เป็นคนที่ ทำงาน เป็น นักแสดงนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของสังคมอะไรมากมายส่วนตัวผมก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเล็กๆคนหนึ่ง นะครับแต่ว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมา 3-4 วันเนี่ยผมก็ รู้สึกไม่สบายใจและคุณเจนนี่เองก็ ไม่ได้ทำงานตามอาชีพที่ตัวเองรักและก็ถนัด นะครับแล้วก็เป็นที่ รักกับ แฟนคลับหลายๆคนนะครับหรือคนที่ชื่นชอบคุณเจนนี่ นะครับก็แต่เราทุกอย่างเราวางแผน มาด้วยดีตลอด นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ ผมว่าพี่น้องสื่อมวลชนคงจะมีคำถามอยู่ในใจ ว่า มีน้องหรือเปล่า นะครับขอยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีเพราะว่าใบนี้เป็นใบที่ให้ไปตรวจตอนเช้านะครับ
ค่ะ
ว่าไม่ได้มีบุตรนะครับ
โดนนี้นะครับ
หัวนะ
ตามหน่อยครับตาม
ขวาด้วยครับขวาขวาครับ
ซ้ายนะครับพี่เอ๋เจนี่มองนะครับ
วนเลยค่ะวนเลยค่ะค่อยๆวนขอบคุณค่ะ
บังหน้า
ขวาด้วยครับนายกครับขวาครับ
ยกขึ้นหน่อยครับยกขึ้นหน่อยครับตรง
กลางนะครับ
กลางเจนี่ตรงกลาง
แล้วขอด้านซ้ายอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วลงนี้เดียวครับ นายก
คุณเอ๋ค่ะขอด้านนี้นิด
คุณเอ๋ขอด้านซ้ายด้วยค่ะขอบคุณ
คุณเอ๋ค่ะขอด้าน
แปดข้างหน้าเสร็จแล้วลงนะ
ก็ขอเรียนนะครับกับ พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับว่าทั้งหมดนี้นะครับก็เกิดจากความรักขั้นพื้นฐานเหมือนคนปกติคนธรรมดานะครับแค่นั้นเอง
หลังจากนี้จะมีงานจัดงานฉลองสมรสไหมคะ
ก็อันนี้ก็ ขอเป็นเรื่องที่ปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ